กรี๊ดลั่นบ้านไปเลยจ้า พี่หมากขอน้องคิมแต่งงานแล้วนะคะ โดยพี่หมากโพสต์ ใช่ครับ ผมพร้อมแล้ว และเราพร้อมแล้ว หมากคิม complete แล้ว เหลือณเดชน์ญาญ่านะคะ เรายังลุ้นกันอยู่ แต่งไวๆเช่นกันนะคะ รอกรี๊ดอยู่จ้า